สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนงค์เข้าป่าหาเห็ดอีกจ้าพี่น้อง มื้อวานบ่ได้มาจ้ามื้อก่อนนี่มาแล้วมื้อวานฝนตก ฝนตกแล้วมาจ้าพี่น้องมื้อนี้ นี่กำลังย่างเข้าป่าจ้าพี่น้อง นะ ลองย่างเข้าไปซอยนี่เบิ่ง <laughs> มื้อนั้นบ่ได้มาจ้ามื้อแรกนั่น บ่ได้มาซอยนี่ นี่ ในป่าก็สิมีเป็นซอยเป็นซอยอยู่เป็นทางเดินของม้าจ้ะพี่น้องเนี่ยนะคะ ก็สิหาเบิ่งตามข้างทางไอ้ตามซอยต่างๆนี่แหละค่ะ ในป่าป่าเป็นป่าสาธารณะนะคะเป็น ป่าไอ้เอิ้นว่าป่าอีหยังก็ป่าไอ้ป่าธรรมชาติจ้ะ สิมีเห็ดออกนะคะพี่น้องไป ว่าสิพาไปเบิ่งไปลุ้นกันสิมีบ่มื้อนี้ ไปจ้าพี่น้อง ฝนตกเช้ามื้อวานนี้ มื้อวานนี้ ตกหมดมื้อแต่ว่าหังบ่ตกแฮงอุ้ยพี่น้อง ข่อยพ้อแล้วแม่นเห็ดหยังน้อนี่ข่อยเบิ่งกันเด้อ นี่ นั่นเห็นว่าอันแมบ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 อยู่นี่ อ่าเห็ดอีหยังน้อจ้า โอ้ยเห็ดอันนี้ค่ะพี่น้อง ข่อยข่อยเบิ่งกันเด้อมันแม่นเห็ดอัน นั่นกินบ่มัน โอ้ย โอ้ย มันคือมันคล้ายๆเห็ดอันปวกขาวจ้ะเอ้ามันคล้ายๆเห็ดอัน มันเสร็จคันมันมีขามีถุงน่อง แสดงว่าเป็นเห็ดอัน นี่หยังก่อนล่ะข่อยก็ลืมชื่อ โอ้ยแม่นอยู่จ้าพี่น้อง นั่น โอ้ยโอ้ยขอโทษนะจ้า แม่นอยู่จ้า โอ้ยนั่นแม่นอีหลีดอกแรกแหกหมานจ้าพี่น้องข่อยพ้อแล้ว อืม นี่จ้า เห็นบ่โอ้ยลืมใส่ถุงมือขออภัยเด้อเดี๋ยวสิใส่ถุงมือกัน อุ้ยนี่เดี๋ยวพี่น้องอีกตัว พี่น้องเจออีกแล้วเจออีกแล้ว ดอกที่สองแหกหมานจ้าอยู่ใกล้ๆกันนี่ นี่เห็ดจุปูอยู่นี่ อุ้ยพี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ย อุ้ยเห็ดกำลังออกจ้ะ เอาถุงน่องมันนำกันน่ะ นี่ได้ถุงน่องอยู่จ้านี่เห็นบ่ ได้ถุงเท้าอยู่ โอ้ยว่าสิใส่ถุงเอ็นว่าสิใส่ถุงมืออ้าว นี่จ้าพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งจ้าเอานี่เอาอันนี้ อันนี้ไปใส่เนาะหัวนี่ อัน เฮ็ดอันนี้จ้าพี่น้องเฮ็ดอัน โอ้ยคิดซื้อบ่ออก นี่จ้าดอก ถุงเท้าบ่ได้ คือเปื่อยไว้แท้หึฝนตกหมู่บ้านแสดงว่ามันออกหลายมื้อได้เนาะจนบานจ้าพี่น้อง อืม อันเฮ็ดอัน ละโงกขาวอุ้ยกว่าสิขึ้นออกบ่ได้เก็บโดน ปีนี้ฮอตมามือแรกนี่ละจ้าเอามือที่สองมันมือแรกขอทับให้จ้ะเห็ดละโงกขาวป่านี่ มันสิมีอ่าสีเหลืองกับสีขาวเด้อค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวหายางอีกเบิ่งก่อนมันสิมีอีกบ่นี่ป่านี่มันปีกายนี่ก็ได้อยู่บ่หลาย ส่วนมากจะได้เห็ดละโงกเหลืองจ้ะเนี่ยมันสิมีแถวนี่ล่ะจ้ะปีกายนี่ แต่ปีนี้ข่อยเพิ่งมานี่งวดแรกนี่ ปีนี้มือแรกนี่ล่ะจ้ะอุ้ยนี่ดิดอกหนึงพี่น้อง นั่น ขาวแบบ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 อยู่ข้างในนี่จ้าอืมนั่นเห็นบ่เจออีกแล้ว โอ้ยว่าสิใส่ถุงมือ นี่เห็นบ่โอ้โหมาเขียนขึ้นสูงกันโอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยจ้ะอ่ะไปไปมีอีกบ่น้อมีเห็ดอันละโงกขาวกับละโงกอันเหลืองเด้อค่ะมองนี้เนี่ย เกิดแล้วเกิดแล้วจ้าพี่น้องออกแล้วจ้าข่อยสิหมานบ่มื้อนี้มาลุ้นกันจ้าอู้เห็นอีกแล้วพี่น้องว้ายเจออีกแล้วดอกเบลอเบลาดอกเบลอเบลาเลยจ้าพี่น้องมึงนี่ปาดมึงนี่จ้าพี่น้อง อันนี้เห็ดอันละโงกเหลืองนี่แซ่บแซ่บจ้านี่พี่กายนี่ออกไต้ห่มนี่หลายหลายนี่นี่ไต้ห่มนี่นี่แต่ปีนี้นี่ออกดอกแรกของปีจ้าพี่น้องแหกมันเฮ้ยออกดอกแรกของปีจ้านั่นพี่น้องจ๋าปาดมางามแท้เฮ็ดอาดลาดอยู่จ้าพี่น้องขายาวยาวไปหาเบิ่งอีกจ้าสิมีอีกบ่นั่นได้เทิงขาวได้เทิงเหลืองแล้วจ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่ใส่ถุงมือก่อนจ้าพี่น้องไป ไปต่อไปเบิ่งอีกจ้าพี่น้องเพื่อมีอีกเนาะค่ะเนาะยังแบบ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 อุ้ยนี่อีกดอกหนึงจ้าอืมอันนี้เห็ดเห็ดดินจ้านี่เห็ดดินจ้าเห็ดนาแลเห็ดดินไปหาเบิ่งอีกจ้าพี่น้องมีอีกบ่ไปตามชายป่านี่จ้า มาพ้อเห็ดอันนี้จ้ะพี่น้องนี่ นะ ออก เห็ดอัน นี่ โอ้ย ดอกใหญ่อยู่แต่ว่าหังบ่ดีแล้วจ้ะ ขึ้นล่าจ้ะ ที่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็เฒ่าแล้ว อ่ะเอาไปไว้นี่ละจ้าบ่เอา เห็ดอันรสชาติมันสิออกเผ็ดๆจ้ะเห็ดอันนี้ อันบ้านเฮาก็เอิ้นว่าเห็ดข่าล่ะจ้ะมันออกเผ็ดคือคือข่าจ้ะ จ้ะ ไปต่อจ้ะ นี่ล่ะค่ะป่าเห็ดข่อย ป่าเห็ดอเมริกา อยู่ใกล้บ้านข่อยจ้ะ มีป่าเห็ดธรรมชาติแบบนี้ล่ะจ้ะเห็ดออกดีดีค่ะ อันนี้เป็นมือแรกจ้ะ โอ้ยเป็นงวดแรกบ่แม่นมือแรกมือที่สองจ้ะ ไป มือที่สองสิหมานบ่เด้อ มือที่สองของปีจ้ะเข้าป่านี่ ไปไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เห็ดบ่ทันออกหลายปานใดเนาะจ้ะ เพิ่งสิเริ่มออกใหม่ๆ อู้ยเจออีกสองดอกจ้ะพี่น้อง เอ๊ะ เห็ดหน้าแหล่จ้ะ เห็ดหน้าแหล่เห็ดหน้าแหล่เห็นบ่นี่ อ่ะ สองดอกอืมเห็ดออกใหม่ ดอกออกใหม่ๆ เป็นแบบนี้ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง อืมโดน โดนฝนแล้วบานเติงเข่งต่างข้าง จ้ะ ไปไปต่อค่ะ มันหมานเด้อมันหมานเด้อ เจออีกแล้วจ้า นี่สองดอกเฮี้ยงกันอยู่นี่ เอ้ยโดนฝนเท่าใดนี่เนาะ เปื่อยๆนี่เนาะ นี่ดอกนี่เปื่อยนี่มันโดนฝนนี่จ้ะพี่น้องนะ ดอกนี่พอได้อยู่นี่ ตัดขาออกซะ จ้ะดอกงามๆเลย ไป มีอีกบ่ พูนดอกหนึ่งพี่เห็นอยู่พี่จ้ะ เดี๋ยวไปเลี้ยวสอดป่านี่ พี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ อ้าว พี่มู่นี่จ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ยเห็นตะขานี่นี่อืม มู่นี่เห็นตะขาจ้ะ นี่ ดอกน้อยเห็นตะขาเพราะว่า น่าจะเป็นสัตว์ตะสัตว์ป่ากินจ้ะ อืมดอกนี้ก่อน โอ้ อันเห็ดออกสัตว์ป่าก็กินน้ำ มาท่านก็ท่าน มาบ่ท่าน พวกเดียพวกกวางเขาก็กินก่อนจ้ะ ดอกใดบ่เห็นข่อยก็จังได้ ไปจ้ะไปต่อค่ะ เห็นอีกดอกหนึ่งจ้ะ ขาวๆแวบๆนี่ เป็นเห็ดนาแลจ้ะ กำลังงาม บ่แม่น เกินงามมาละบานแล้วจ้ะ อีกดอกหนึ่งอ้าเกือบแม่นบ่เห็นนี่ ดอกน้อยๆนี่ใกล้ๆกันนี่ โอ้ย มื้อนี้แดดดีดีได้จ้ะพี่น้อง หลังจากฝนตกแล้ว แล้วก็แดดคักอุบาท แดดเต็มท้องฟ้าเลยแดดคักแดดแน่มือนี่ แดดเป็นตาฝนเอาเป็นตาอันเฮ็ดออกดีดอกจ้ะ ปาดพี่น้องเบิ่งนี่ จักแม่นอันเบิ่งนี่เห็ดเหลืองอันนี้ไหม ปาดเบิ่งนี่พี่น้องพุ่นพุ่นน่ะ ข้างในพุ่นพุ่น พุ่นจ้ะเป็นเส้นเป็นสายเป็นทางไปพุ่น เห็ดเหลืองไหมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยบ่เคยกินเห็ดอันนี้จ้ะ ไปผ่านเด้อจ้ะพี่น้องงามอยู่ งามคักจ้ะ ขอผ่านขอผ่านบ่แม่นเห็ดข่อยกินจ้ะ อืม อืมเจออีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเห็นวอบๆอีกแล้ว นี่ พี่น้อง เฮ้ย มีดอกเดียวเนาะมีอีกบ่เนาะ เห็ดอัน พูดนะ บ่ได้ถุงเท้าจ้ะอ่ะ นี่ดอกบักใหญ่หนึ่งเด้ จ้ะ งามอยู่ ไป มีอีกบ่เนาะ ไปบ่มีก็ผ่าน อุ้ยเห็นอีกดอกดอกหนึ่งบอบอบแวบๆอยู่นี่อุ้ยสองดอกจ้า เอ้ย สองดอกสองดอก เห็ดแครอทจ้าพี่น้อง หรือเห็ดน้ำนมนะจ้าเอิ้นเห็ดน้ำนมก็ได้เอิ้นเห็ดแครอทก็ได้จ้า แต่ว่านี่มันสิเป็นน้ำนมนี่เด้อจ้าพี่น้องนะเห็นบ่ขาวๆน้ำนมออก อ่ะเห็นบ่จ้า เอิ้นเห็ดน้ำนมจ้ะ นี่อีกดอกหนึงจ้าพี่น้อง อืม โอ้โอ้ ตรงนี้ดอกบางใหญ่เลย คุณน่ะเห็นบ่จ้ะ เห็ดน้ำนมออกแล้ว แซ่บๆจ้ะเห็ดอันนี้อุ้ยนี่ดีดอกนึงนี่ น้องจ๋า มึงเนี่ย ดอกใหญ่ๆงามๆมึงเนี่ยจ้ะดอกนี้แห้งตุคักคุณ สมบูรณ์คัก นี่คุณ ไปมีอีกบ่น้อหมานเราได้คอยมือนี่จ้า หมานแล้วหมานแล้ว ปาดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งดอกนี่นะจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ย โอ้ยเฒ่าแล้วจ้ามึงนี่พี่น่ะ โอ้ยเฒ่าแล้ว อะ เฒ่าแล้วก็ผ่านบ่เอาจ้ะ จักออกเตะเฮิงจนเฒ่ามีนี่ได้ซุ่มหนึ่งเนี่ยจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย อยู่ใต้เงาไม้นี่จ้า โอ้ยเฒ่าแล้วคือกันจ้ะ อันนี้ได้เฒ่าบ่นี่ อันนี้ก็เฒ่าแล้วโอ้ยพี่น้องจ๋า เฒ่าแล้วจ้า โอ้ยอะ เฒ่าแล้วไปเกิดปีหน้าซะเด้อ ผ่านผ่านผ่าน โอ้ยเห็ดออกแตะเหิงเนาะมาจนว่าเฒ่า ย่างไปฟังทางพุ่นคนบัดที่นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องเจออีกแล้ว เห็ดหน้าแหล่จ้า นี่ดอกหนึ่งจ้า โอ้ยอยู่ในโหด นี่ดอกงามงาม ค่อยมาแล้วได้จ้ะพี่น้องมึง ข้าวเดียวจ้ะ หลายแล้วไปไปต่อค่ะ อุ้ยพี่น้อง โอ้ยก็เห็น เห็นเห็ดเห็ดน้ำเงินออกแล้วเห็ดเห็ดน้ำนมออกแล้วจ้าอุ้ยดอกแรกของปีจ้ะพี่น้อง มีอีกบ่เนาะ เห็นดอกแรกจ้า อุ้ยดอกบักตุบักงามเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดอันนี้แพงที่สุดนะคะในอเมริกาค่ะ เนี่ยเห็ดน้ำนมนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินค่ะ นี่โอ้ยพี่น้องจ๋า ดอกแรกของปี ดูจ้ะพี่น้อง ป๊าด ข่อยหมาน ได้ดอกแรกของปีจ้ะพี่น้องจ๋าขออวดก่อน นี่ เห็ดนี่แพงที่สุดในอเมริกาค่ะ นะคะ หายาก หายากมากๆเลยค่ะ เห็นบ่จ๊ะ ไป ไป โอ้ย คือมีดอกเดียวเนาะเนาะเนาะมีอีกบ่เนาะ ขอให้มันหมานเด้อจ้ะ อันนี้เหลืองเออเฮออยู่นี่แม่จ้าพี่น้องมึงนี่ โอ้ยเฒ่าอีกแล้วจ้า เอ้ยเฒ่าอีกแล้วจ้า ไปจ้าผ่านจ้า เจอเห็ดเพิง อีกดอกจ้า โอ้ยมีดอกเถาพร้อม พุ่นน่ะดอกเถาเน่าแล้วพุ่น ดอกนี่โอ้ย เห็ดดอกนี่ไหม ตัวตนแท้ จ้ะพี่น้อง ไป ไปต่อค่ะมีอีกปะน้อ อุ้ยพุ่นน่ะดอกเถาไหมจ้ะพี่น้องเฮ้ย เห็นบ่หุ่นดอกเถามัน เถาแล้วจ้ะ เห็ดกระจักออกแต่เหิงเถาไว้ไว้ค่ะพี่น้อง บามือเดียวเว้นมือเดียวเถาแล้วจ้ะ บ่มามือเดียวเถาแล้วจ้ะพี่น้อง พี่น้องเจอเห็ดเหลืองแคนตาเลวเห็ดเหลืองแคนตาเลวออกแล้วจ้า นี่ อุ้ยออกแล้วออกแล้วดอกแรกของปีจ้ะพี่น้อง อืม เห็ดแคนตาเลวออกแล้วจ้า นี่ขาบักลึกหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ คุณ ดอกแรกของปีนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ว้ายมาอวบมาอันแต่จ้า อุ้ย จ้ะพี่น้อง ขาใหญ่ใหญ่ มีอีกบ่ นี่คือเห็ดเหลืองแคนตาเลวเด้อจ้ะพี่น้อง มีอีกบ่เนาะคือเห็นสองดอก เจอยอดเขือง ยอดเขียงอ่อนๆงามๆนี่ไหมขอเก็บซะเถอะ นี่ เก็บเอาเทิงเห็ดเก็บเอาเทิงยอดเขียงนี่แหละ นี่พุ่นน่ะ ยอดขาวๆอวบๆซะล่ะ นี่พุ่น นี่ เอ๊ะ ได้เทิงเห็ดได้เก็บเอาทุกอย่างที่กินได้จ้า นะไปฮะน่ะ ยังกินได้เก็บเอาเมดจ้า เจอสองสามดอก โอ้ย สามดอกเลยจ้า งามงามพี่น้อง โอ้ยน้ำน้ำ ขออภัยด้วยจ้าน้ำขอเสือค่อย นี่จ้า โอ้ยมางามแท้มนขึ้นมานี่ <laughs> โอ้ยขาอยู่เลิกๆคุณจ้าพี่น้องมึง แง งามแท้จ้าคุณน่ะ ป้า พี่น้องมึงเนี่ย เอ้ยสามดอกจ้า คุณน่ะ งามมากจ้ะสามดอก โอ้ย น้ำก่อเสือก่อยจ้า ไป ต่ออีกจ้าเผื่อมีอีก อุ้ยผุนดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอออยู่ห่างๆกัน นี่จ้ะมันเป็นหนามเขืองจ้ะพี่น้อง มันเป็นป่าเขืองจ้ะป่าเห็ดนี่ พุ่นจ้ะพี่น้องสองดอกอีกจ้ะ เอ้ยหนามก่อเสือโอ้โอ้จ้ะ พี่น้องจ้ะ ขออภัยเด้อหนามก่อเสือค่อย หนามเขืองจ้ะ สองดอก เอ้ยถอนง่ายๆนะคุณ อีกดอกหนึ่งอย่างใน ใส่ตาก่อน อีกดอกหนึ่งจ้ะดอกนี้อยากแก้แล้วนะ จ้ะพี่น้องนี่ นี่อีกบ่ เฮ็ดสิแค่เดือน ดอกบักใหญ่หนึ่ง หยังอยู่ในพุ่มใหม่นี่มันกันนะ โอ้ยเห็ดเผิง ว่าแม่นหยัง เห็ดเผิงเขาจ้า โอ้ย โอ้ย โอ้ยเห็ดเผิงเขาพี่น้องจ้า นี่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง ไปไปต่อจ้า ดอกนี่คือบานอีกแล้ว นี่จ้ะพี่น้องโอ้ย เฒ่าแล้วเห็นแต่ตอ นี่ ดอกบาน เออ ใส่นอหมูมันบาดที่นี่ หาเบิ่งหมูกันนะ มีดอกเดียวเนาะหมองนี้ นี่พอเห็นอีกดอก อืม อืม พี่น้องโอ้ย เป็นล่าจ่อย นี่ นี่ อันนี้ก็เท่า อืม เจอพันเป็นล่าซะนั่นนุ่มๆนั่น อุ้ยพอเห็ด อุ้ย พี่น้อง เจอผู้เฒ่าเฝ้าป่าแล้ว โอนแมนเนี่ยเห็ดโอนแมนจ้าเห็ดเพิงโอ้ยคือเฒ่าแล้วเนาะ บ่เฒ่าแต่ก็คือเฒ่าเนาะเห็ดอันนี้ เห็ดโอนแมนจ้า เห็ดผู้เฒ่าเฝ้าป่าจ้า เห็ดอันนาแลจ้า จ้าพี่น้อง ว่าบ่ได้ก็ก็ได้อยู่ได้มือนี่หมานอยู่ มารอบสองมือที่สองของปีนี้ก็หมานอยู่จ้า นี่เห็นบ่พี่น้องจ้าเบิ่ง พุ่น ได้เครื่องกระตาอยู่จ้าได้หม้อหนึง ได้หม้อหนึงพอดีจ้ากินผู้เดียวพุ่น เป็นเห็ดร่วมจ้าพี่น้องนะ เป็นเห็ดร่วมจ้ะ เห็ดสารพัดเห็ดเห็ดออกไหมนี่จะเป็นเห็ดร่วมก่อนเนอะค่ะ ไปจ้ะพี่น้องข่อยเมื่อก่อนดอกหมานอยู่จ้า มื้ออื่นสิพักไว้มื้อนึงแล้วมื้อฮื้อจังสิมาเบิ่งอีก คันเว้นนี่มันเฒ่าโลดจ้าเห็ดเนี่ย เห็นบ่ สิให้เบิ่งก่อนโอ้ย บ่ทันเศร้าเมื่อยอยู่ยางนี่ สิให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง อันดอกจังซี่นี่เบิ่งนี่ สามดอกนี่คนละสะออนแล้วก็เห็ดชันตะเลวแล้วก็เห็ดอัน นี่แม่จ้าพี่น้อง เบิ่งโอ้ย พุ่นน่ะ งามบ่ แต่สะออนเนาะ ไป ซ้ำนี่ข้อยก็ได้ป่นแล้วเด้อจ้าพี่น้องนี่ป่นกินผู้เดียวนี่ อิ่มแล้วจ้ะ งามคัก อุบาทอุบายพุ่น ไปจ้า อยู่ในอันนี้อีกคุณ คุณ จ้ะพี่น้อง แล้วก็เห็ดหมานเห็ดอันนี้น้ำจ้ะเห็ดอันบลูนี่ เห็ดสีน้ำเงินนี่จ้ะ มันเป็นเห็ดยวงค่ะพี่น้องเห็ดออกใหม่นี่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดยวงนี่ เห็นบ่ค่ะ ได้ดอกเดียว <laughs> นี่ บ้านเฮาเอิ้นว่าเห็ดยวง เห็ดดอกยวงค่ะพี่น้องเนาะ นี่ จ้ะ มาได้หม้อหนึ่งพอดีจ้ะ เห็ดดอกยวงนี่หมายถึงเห็ดที่ออกใหม่ ของปีค่ะพี่น้อง แล้วก็ คันเป็นบ้านเฮาผู้เฒ่าเพิ่นสิเอิ้นว่าอันเห็ดยวงเห็ดพ่อเห็ดแม่ออกก่อน แล้วต่อแล้วต่อไปก็สิเป็นเห็ดลูกจ้ะ ลูกๆก็สิตามก้นมาได้บาดที่นี่นี่จ้ะพี่น้องไป ไปขึ้นรถเมื่อก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ไปแกงเห็ดก่อน ไปล้างเห็ดแจงก่อนเด้อจ้า มื้ออื่นมื้อฮื้อมาอีกจ้าพี่น้องนี่ป่าเดิมนี่ละจ้านี่ ป่านี่โคกนี่ละจ้าโคกอเมริกาใกล้บ้านข่อยจ้า ไปจ้าโชคดีบ๊ายบายหมานอยู่จ้า